เพราะอะไรอารมณ์ขันจึงเป็นเคล็ดลับที่สำคัญในด้านของการทำธุรกิจและเรื่องของชีวิตส่วนตัว วันนี้เราจะพบกับหนังสือ Humor Seriously วิชาอารมณ์ขันของคุณ Jennifer Aaker และคุณ Naomi Bagdonos ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคอร์ส Humor Serious Business ของ Stanford Graduate School of Business ครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยแปลโดยคุณไอริสาชั้นสิริ หนังสือเนี่ยจะมีการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ขันเนี่ยจะทำยังไงบ้าง ความสำคัญของอารมณ์ขันเป็นอย่างไร อารมณ์ขันส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไร รวมไปถึงเรื่องของการจับมือทำว่าเราจะเป็นคนอารมณ์ขันได้มากขึ้นได้อย่างไรบ้าง นำไปสู่ว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนในองค์กร หรือว่าเราเป็นผู้นำของคนในองค์กรเนี่ย เราจะประยุกต์อารมณ์ขันเนี่ยมาใช้ในการทำงานได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้จะบอกทั้งหมด และในคลิปนี้เราจะพูดกันทั้งหมดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ครับ โดยในบทที่หนึ่งเขาจะมีการพูดถึงหน้าผากับอารมณ์ขันครับ ถ้าเปรียบเนี่ยมันก็จะมีคนที่มีความขี้เล่น คนที่มีความอารมณ์ขัน แล้วก็คนที่มีความตลก ถ้าเขาเปรียบเทียบเนี่ย คนที่มีความขี้เล่นเนี่ยทุกคนมีความขี้เล่นอยู่ในตัวครับ โดยจะเปรียบกับว่าทุกคนเนี่ยมีการเคลื่อนไหว แต่อารมณ์ขันเนี่ยคือเหมือนกับเราเนี่ยไปออกกำลังกาย ส่วนคนที่ตลกเนี่ยเหมือนกับคนที่ออกกำลังกายแต่ว่าเล่นกีฬา เขาก็จะเปรียบว่าทุกคนเนี่ยมีความขี้เล่นอยู่ในตัวอยู่ละ แต่ว่าการปรับมาที่มีอารมณ์ขันเนี่ยก็คล้ายๆกับว่าเราไปออกกำลังกายนั่นเอง โดยถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยความขี้เล่นของแต่ละคนเนี่ยหลายๆคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตครับว่าตอนเราอยู่กับเพื่อนเนี่ยเราสนุกเฮฮาปาร์ตี้กันมาก แต่พอเรามาอยู่ในที่ทำงานเนี่ยโอ้โหเราเครียดหน้าดำคล้ำเครียด เราไม่ได้ทันตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เราไม่ได้ใช้ความขี้เล่นในการสร้างสมดุลในการทำงานให้เรามีความสุข แต่ว่าเราเนี่ยกลับใช้ความขี้เล่นเนี่ยกันในการอยู่กับเพื่อน เขาบอกว่าถ้าจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสามารถประยุกต์ความขี้เล่นเนี่ยใส่ลงไปในเนื้องานได้จะทำให้เรามีความสุขมากกว่าเดิมหรือเปล่า ที่ผ่านมาเนี่ยการเล่นมุกในที่ทำงานเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่ากังวลครับว่ามุกที่เราเล่นเนี่ยจะแป๊กหรือเปล่า จะล้มเหลวหรือเปล่า หรือกระทั่งว่าคนที่เล่นมุกเนี่ยก็รู้สึกว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะดูเป็นคนตัวตลก หนังสือจึงบอกว่าเราควรที่จะทำให้ความเชื่อมั่นตรงเนี้ยมันสั่นคลอนลงไปบ้างนะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเล่นมุกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ result หรือว่าผลประกอบการนั่นเองครับ หรือผลลัพธ์ออกมาว่าโอ้ทุกคนต้องขำตลกโปกฮา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย process ของมันมากกว่ากระบวนการของมันมากกว่าในการเล่นมุกอ่ะ มันมีความสำคัญมากกว่านั้นครับ มันไม่ได้จำเป็นว่าโอ้ทุกคนต้องขำตลอด แต่ว่ามันอยู่ที่กระบวนการในการที่จะสื่อสารออกไปนั่นเอง เขาบอกว่าการที่เราจะเล่นมุกในที่ทำงานเนี่ยมัน มันก็ยากเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่มันมีความสำคัญกว่านั้นครับ เขาบอกว่าเราควรที่จะแยกแยะได้นะ ซึ่งอยู่ในตารางเนี่ยครับว่าจริงๆเนี่ยคุณเป็นคนที่เล่นมุกแบบไหน เขาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่เล่นมุกเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสี่ส่วนครับ ก็คือหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่เรียกได้ว่าโอ้โห เดี่ยวไมโครโฟนได้อะโอ้โหเล่นมุกเราเคยเห็นแหละเพื่อนๆที่แบบอยู่ในที่ทำงานของเราบางคนนี่คือแบบจับไมค์ปุ๊บคือขำกลิ้งเลยครับ คนเหล่านี้คือแบบนักเดี่ยวไมโครโฟน เล่นใหญ่ดุดัน ต่อมาคือจะเป็นคนที่สไตล์แบบคนมีเสน่ห์ เขาบอกว่าคนพวกนี้ก็คืออาจจะแบบเล่นใหญ่หน่อย แต่ว่าอาจจะท่าทีเนี่ยไม่ได้ดุดันมากครับ สามคือ คนที่ดูมีความน่ารักในการเล่น และสี่คือคนที่แบบเป็นพลซุ่มยิง พลซุ่มยิงในที่เนี้ยเรารู้อยู่แล้วเพราะเราเคยเห็นอยู่ในที่ทำงาน บางคนนิ่งๆแยบยลหน่อยๆไม่ได้เล่นใหญ่ แต่ว่าพอเล่นทีนึงที่ดุดัน ทะลุทะลวงในจิตใจครับ คนเหล่านี้เราเรียกว่าพลซุ่มยิง ซึ่งในหนังสือจริงๆถ้าเราไปอ่านเนี่ยมันจะมีเป็นแบบทดสอบด้วยครับว่าเรานั้นเหมาะกับการเล่นมุกแบบไหนครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาเป็นแยกอีกทีครับว่า แบบว่าเราควรจะเล่นมุกในแบบกลุ่มไหนกันแน่ ต่อมาครับเขาก็พูดถึงเรื่องของสมองกับอารมณ์ขันครับ ถ้าผมสรุปอย่างนี้นะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอารมณ์ขันเนี่ยไม่ได้แต่เพียงที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเคลิบเคลิ้มหรือว่าเครียดลดลงนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอารมณ์ขันเนี่ยมันส่งผลต่อเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นระบบสมดุลในร่างกายนะ ก็คือเพิ่มเอนโดรฟิน ลดคอร์ติซอล ซึ่งตรงนี้เองอาจจะทำให้เรารู้สึกเคลิบเคลิ้มแล้วก็เครียดลดลงนั่นเอง รวมถึงการเพิ่มออกซิโทซินในการที่จะสร้างความไว้วางใจครับ และการเพิ่มโดปามีนที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ถามว่าอารมณ์ขันเนี่ยจะส่งผลทำให้ในสังคมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าอารมณ์ขันเนี่ยจะส่งผลทำให้เรารู้สึกว่ามีอำนาจมากขึ้นครับ เพราะว่าการที่คุณมีอารมณ์ขันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็จะจดจำคุณได้ดีมากขึ้นครับ สองคือมันจะทำให้คุณรู้สึกมีความผูกพันมากขึ้น เพราะว่ามันได้กระตุ้นความไว้เนื้อเชื่อใจในความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นด้วย สามคือกระตุ้นความสร้างสรรค์ครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความปลอดภัย แล้วก็ในวัฒนธรรมองค์กรหรือว่าในต่างๆในที่ทำงานเนี่ยรู้สึกว่าสามารถคิดแหวกแนวออกไปจากเดิมได้ดียิ่งขึ้นครับ และส่วนที่สี่คือมันสร้างความยืดหยุ่นในการที่มีมีมุกอยู่ในบริษัทเนี่ย แต่ว่าในประเด็นหลักๆเนี่ยก็คืออารมณ์ขันเนี่ยจะช่วยทำให้มันปลดล็อกความเครียดในขณะนั้นได้เป็นอย่างดีครับ ต่อไปครับสามก็คือเราจะพูดถึงเรื่องของกายวิภาคของความตลกครับ จริงๆแล้วหนังสือเนี่ยอยากที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความตลกครับ หรือว่าอารมณ์ขันนี่แหละ คืออารมณ์ขันเนี่ยหลักพื้นฐานเนี่ยคือยังไงบ้างครับ จริงๆหนังสืออยากจะพูดถึงเรื่องของอารมณ์ขันว่าหลักพื้นฐานเนี่ยคืออะไร หนังสือบอกว่าจริงๆแล้วอารมณ์ขันเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความจริงครับ แต่เป็นความจริงที่มีการเบี่ยงเบนความสนใจไปนิดนึงมันทำให้เราดูตลก หลายๆคนที่เราเห็นว่าเขาตลกเนี่ยจริงๆแล้วเขาเหมือนกับเล่นตัวเองเนาะ แบบเอาความจริงตรงนั้นมา แล้วก็ใส่ความเป็นตลก แล้วก็มีการเบี่ยงเบนความสนใจไปนิดหน่อย เราใช้เรื่องราวที่เป็นความจริงตรงนี้เองครับ ใส่อารมณ์ใส่ความคิด แล้วก็สถานการณ์ต่างๆ แล้วก็เบี่ยงเบน อย่างเช่นเราเล่าเรื่องตัวเองไป เล่าเรื่องความจริงของตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เบี่ยงเบนไปสักนิดนึง มันทำให้เรารู้สึกตลกกับในเรื่องที่มันบิดพลิ้วไป ถ้าผมยกตัวอย่างเนี่ย ถ้าเราเคยดูแบบพวกตลกที่อยู่ใน YouTube หรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูเขาจะมีการเล่าเรื่อง ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงของเขานั่นเองครับ เล่าเรื่องเล่าเรื่องไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเหมือนมีเรื่องแบบที่มันบิดพลิ้วขึ้นมานิดนึง มันทำให้เรารู้สึกว่าตลกแบบไม่ได้ตั้งตัวครับ ซึ่งตรงนี้เองอ่ะมันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าเขาอยากที่จะให้เราเข้าใจตรงนี้มากกว่าว่า จริงๆแล้วเนี่ยอารมณ์ขันเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในความจริงของเราอยู่ตลอดทั้งวันนั่นเอง และถามว่ามันมีเทคนิคอะไรที่เขานำมาเสนอกันบ้างครับ ตัวอย่างเทคนิคที่เขาบอกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเตือนความจำครับ เหมือนให้เรานึกภาพนะ คนในบริษัทของเรามันจะมีเหมือนเป็นมุกตลกที่อยู่ในวงของเราอ่ะ ก็คือแบบเราสามารถที่จะมีมุกตลกอย่างเงี้ยมาเล่นกันในองค์กรของเรา หรือว่ากลุ่มเราเล็กๆที่แบบเรารู้กันแค่ สองสาม คนอ่ะ มันทำให้พอเราเตือนความจำอ่ะ มันทำให้ เขาเรียกว่ายังไงดีครับ มันเป็นมุกที่เจ๋งอยู่แล้วในองค์กรหรือว่าในกลุ่มเล็กๆของเรา อีกทั้งเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในองค์กรหรือว่าในกลุ่มของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันแนบแน่นมากขึ้น มันคือมุกที่เรารู้กันแต่เพียงที่กลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆของหนังสือเล่มนี้ครับ ต่อไปครับคือส่วนที่สี่คือให้ความตลกของคุณทำงาน ตรงนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการยกตัวอย่างมากนะครับ แต่เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วคือการตลกเนี่ยคือแบบมันไม่ได้จำเป็นต้องแบบขำก๊ากกันนะ แบบขำก๊ากแบบสุดๆเลย แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันคือการสื่อสารด้วยความขี้เล่น คือคุณไม่จำเป็นต้องกดดันนะ คือเล่นไปตามสบายๆ ทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้นึกภาพว่ามันคือต้องตลกกับขำกลิ้งอะไรแบบนั้น มันทำให้เรารู้สึกกดดันในการเล่น แต่ว่าให้มันเหมือนเป็นความขี้เล่นเล็กๆน้อยๆที่สอดแทรกเข้าไปในบริบทของมิตรภาพ มันทำให้มีการสร้างมิตรภาพที่ดีขึ้น มีการสื่อสารที่เป็นมิตรในแบบมนุษย์มากขึ้นอ่ะ มันไม่ได้สื่อสารเป็นแบบเพลนๆหรือว่าแบบเป็นแบบเรียบเฉยเนาะ เพราะว่ามันการสื่อสารที่มันปราศจากอารมณ์หรือความรู้สึกอ่ะ มันทำให้การสื่อสารสร้างมิตรภาพมันทำได้ไม่ดีอยู่ละ แต่เขาอ่ะบอกว่ามันควรจะสื่อสารโดยแบบที่มันมีความขี้เล่นบ้าง เพื่อให้มิตรภาพ แล้วก็มีเต็มไปด้วยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกในกลุ่มที่มันดีมากขึ้นครับ เขาแค่ส่งเสริมในจุดนี้ให้มากขึ้นเท่านั้นเอง ต่อไปจะเป็นเรื่องของเป็นผู้นำด้วยอารมณ์ขันอย่างไรในส่วนของข้อที่ห้าครับ ก่อนที่จะไปถึงในจุดต่อไปอยากให้ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ในส่วนที่ห้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีการพูดอยู่ในคลิปย่อยก่อนหน้านี้ครับที่ปล่อยออกไปเมื่อ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาคือการเป็นผู้นำด้วยอารมณ์ขันอย่างไรให้กับลูกน้องรัก ซึ่งเขาก็มีคำคมของจอร์จแม็กเวลล์ครับที่บอกว่าถ้าคุณกำลังนำแต่ไม่มีใครตามมาเลยสักคน อย่างนั้นคุณก็แค่กำลังเดินอยู่คนเดียว ซึ่งเอาจริงๆนะคำคมของจอร์จแม็กเวลล์เนี่ยมันส่งผลต่อใจผมมากนะ เพราะว่ามันเป็นคำคมที่ดีมากและเห็นภาพสุดๆเลย คือเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นผู้นำที่มีความอารมณ์ขันเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าในองค์กรเนี่ยมันมีความเชื่อใจที่มากขึ้นนะ แล้วการที่มีความเชื่อใจที่มากขึ้นน่ะมันส่งผลจริงๆนะกับการที่ทำให้ risk taking หรือว่าการที่ยอมรับความเสี่ยงเนี่ยก็จะมากขึ้น นำไปซึ่งการมี innovation หรือว่า performance ที่ดีขึ้นของคนในองค์กรด้วย หนังสือมีการพูดถึงครับว่าผู้นำในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับผู้นำในอดีตนะ เมื่อก่อนผู้นำในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเป็นคนที่เป็นที่เคารพบูชาผิดพลาดไม่ได้ มีอะไรปุ๊บถามต้องตอบได้อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าผู้นำในปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าต้องเก่ง ต้องไร้เทียมทาน ต้องผิดพลาดไม่ได้ แต่เขาต้องการคนที่เรียกได้ว่าลูกน้องเข้าใจเนาะ คือลูกน้องเข้าใจได้อะหัวหน้าคนเนี้ย คือไม่ได้เข้าใจยากจนเกินไปในการที่จะสื่อสารเอาง่ายๆ ซึ่งหัวหน้าแบบนี้เองอ่ะมันทำให้ ลูกน้องรู้สึกว่าเข้าถึงได้ แล้วก็รู้สึกว่ากล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะผลิต innovation หรือว่าสร้าง performance ของตัวเองขึ้นมาครับ ในประเด็นนี้เองครับ หัวหน้าเองก็ต้องมีความสร้างสมดุลในการเคร่งขรึม แล้วก็ขี้เล่น มันจะทำให้คนในองค์กรรู้สึกว่า เอ้ย เราผิดพลาดได้นะ เราเข้าใจกันมากขึ้นนะ ตรงนี้เองก็จะปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมในองค์กรให้ดียิ่งขึ้นตามไปด้วยครับ ในส่วนที่หกครับ ก็จะเป็นส่วนต่อเนื่องกันมาครับ ก็คือสร้างวัฒนธรรมความขี้เล่น เหมือนที่ผมบอกไปครับว่าถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยก็ดีเลย เพราะว่าเราสามารถที่จะเป็นคนกำหนดบทบาท แล้วก็วัฒนธรรมองค์กร แต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ตามในองค์กรเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือถ้าคุณเล่นตามน้ำไปได้ หรือว่าแบบผลิตความตลกออกมาทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดูดีขึ้นในแบบที่คุณอยากให้เป็นเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าในบริบทหนึ่งที่หนังสือต้องการสื่อสารครับก็คือจริงๆเนี่ยพนักงานเนี่ยก็จะมีอยู่บริบทประมาณ สองสาม อย่างครับเกี่ยวกับเรื่องของความตลกอะนะคือเขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยเป็นผู้นำหรือว่าเราเป็นคนในองค์กรเนี่ยให้ลองมองหาคนแบบนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้บรรยากาศในองค์กรเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีความขี้เล่นขึ้นมานิดนึงเขาบอกว่าในบรรดาพนักงานเนี่ยถ้าเขาแบ่งออกเป็นสามอย่างเนี่ยก็จะมีหนึ่งก็คือตัวก่อกวนตัวก่อกวนในที่นี้คือแบบโอ้โหแหวกแนวแหกกฎต่างๆนานาพวกเนี้ยบางทีเนี่ยมันทำให้มันมีอารมณ์ขันในที่ทำงานได้นะถ้าเรามองในในแง่ในแง่บวกอะเนาะสองคือเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าพาหะวัฒนธรรมพาหะวัฒนธรรมเนี่ยคือมีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาตินะมีจุดแข็งที่เราแบบใช้อารมณ์ขันได้เป็นอย่างดีและสามก็คือเพชรในตมพวกนี้ขยันเก่งแต่ว่าจะดูไม่โดดเด่นแล้วก็มีความขี้เล่นนิดๆหน่อยๆตรงนี้เองอ่ะก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถส่งเสริมพนักงานของเราได้ตามแบบที่เขาควรจะเป็นครับในส่วนที่เจ็ดครับคือทำความเข้าใจความคลุมเครือของอารมณ์ขัน คือหนังสือพูดอย่างนี้ครับว่าอารมณ์ขันเนี่ยจริงๆมันเป็นเหมือนสเปกตรัมนะคือสเปกตรัมในที่นี้คือเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยมุกบางมุกเนี่ยมันก็ดูโดนใจมากๆเลยแต่บางมุกเนี่ยโอ้โหเงียบกันทั้งห้องซึ่งเขาต้องการสื่อสารว่ามุกบางมุกเนี่ยมันไม่ได้โดนใจเกี่ยวกับทุกคนนะซึ่งแบบเขาอยากให้เรามาเรียนรู้กันครับว่าเรามาเรียนรู้กันเถอะว่าความคลุมเครือในที่นี้มันเป็นยังไงแล้วเราจะแก้ปัญหาความคลุมเครือแบบนี้ได้ยังไงบ้างนี่คือรูปตัวอย่างครับเขาบอกว่าการที่เราเล่นมุกเนี่ยมันจะมีคนกลุ่มนึงที่คิดว่าตลกแต่อีกกลุ่มนึงเนี่ยไม่ได้ตลกไปด้วยกับเราครับแล้วถ้าเกิดเราเจอวงจรชีวิตของอารมณ์ขันที่ไม่ขำเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงอย่างแรกเลยเขาบอกว่าเราต้องตระหนักรู้ครับตระหนักรู้ที่นี้คือเราต้องดูว่าเอ้ยทำไมมันถึงไม่ขำแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงเขาบอกว่าเราต้องตระหนักรู้ก่อนซึ่งตระหนักรู้ในที่นี้หมายถึงว่าเราจะต้องหนึ่งเข้าใจขอบเขตนะว่าความเหมาะสมมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะหมายความว่ามุกนึงอาจจะเคยขำมากๆต่อมาผ่านไปอีกหนึ่งปีมุกนี้อาจจะไม่ขำแล้วสองคือเมื่อคุณอยู่ในสถานะที่สูงขึ้นไปหรือว่าแบบหัวหน้างานอย่างเงี้ยการเล่นมุกแซวลูกน้องเนี่ยโอ้ต้องระวังมากๆเลยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันเหมือนจะแบบเหมือนเราเป็นคนขี้เล่นเนาะแต่บางทีมันอาจจะทำให้ลูกน้องรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยเหมาะสมอันนี้ต้องระวังมากๆครับบางทีแซวแล้วลูกน้องอาจจะไม่ได้ขำกับเราไปด้วยสามคือเขาบอกว่าถ้ายิ่งคุณตำแหน่งสูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่เขาแนะนำอ่ะคือจริงๆอ่ะคือการเล่นมุกเนี่ยนะแซวตัวเองอ่ะดีสุดเพราะมันทำให้ลูกน้องรู้สึกว่าโอเคคุณผิดพลาดได้นะคุณตลกคุณผิดพลาดได้คุณมีอารมณ์ขัน ถ้าให้ดีอ่ะยิ่งคุณมีตำแหน่งสูงขึ้นอ่ะการแซวลูกน้องอ่ะลดลดลงมาหน่อยก็ได้ครับเพราะว่ามันเสี่ยงว่าอาจจะไม่ขำบางทีลูกน้องโกรธอีกแต่ถ้าแซวตัวเองในกำลังในจุดที่กำลังดีเนี่ยคิดว่าน่าจะโอเคสองคือถ้าเราวินิจฉัยได้ละโอเคเราว่าดีเลยนะครับดูว่าจริงๆเนี่ยเราตลกหรือเปล่าคือถ้าคุณบอกว่าคุณตลกใช่แน่ๆเอาจริงๆอ่ะตรงนั้นอ่ะคุณเป็นหัวหน้างานหรือเปล่าเพราะถ้าคุณเป็นหัวหน้างานเนี่ยแนวโน้มที่ว่าลูกน้องอาจจะตลกตามน้ำไปกับคุณเนี่ยก็เป็นไปได้ครับแต่ถ้าคุณไม่ใช่คนคุมแถวนั้นแล้วคุณก็ดู ตลกจริงๆนู่นนี่นั่นเออคุณอาจจะเป็นคนตลกก็ได้ครับซึ่งถามว่าแล้วถ้าคุณเป็นคนไม่ตลกหรือว่าคุณเล่นมุกแล้วมันพลาดขึ้นมาลูกน้องไม่ขำเลยสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับอ๋อนอกเหนือจากนั้นน่ะเขาก็บอกว่าคือเราเนี่ยการวินิจฉัยก็คือหมายถึงการที่เราควรจะรู้นะว่ามุกไหนเล่นได้เล่นไม่ได้การที่เราเล่นมุกบางมุกแต่ว่าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความจริงนั้นแล้วเราไปเล่นเนี่ยบางทีมันก็ดูอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเป็นบางทีครับรวมถึงว่าเราก็ควรจะต้องระวังในการสื่อสารด้วยบางคนชอบเล่นมุกผ่านทางอีเมลบางคนชอบเล่นมุกผ่านทางไลน์อะไรเงี้ยบางทีมันไม่ได้ตลกเหมือนตอนที่เราเล่นกันซึ่งหน้าครับก็ต้องระมัดระวังด้วยหรือว่าการสลับบทบาทหรือว่าการที่มีการเปลี่ยนแปลงบริบทไปแล้วหรือว่าหลุมพรางที่มันเป็นอารมณ์ขันส่วนตัวของคุณเองอ่ะที่คนอื่นอาจจะไม่ได้ขำไปด้วยครับถามว่าเราจะแก้ยังไงครับถ้าเกิดว่าเล่นไปแล้วอ้าวไม่ขำขึ้นมาเขาก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญเลยสองอย่างที่ต้องมีเลยตอนที่คุณเล่นมุกแล้วมันพลาดไปแล้วหนึ่งต้องมีความจริงใจสองคือรับผิดชอบ บางคนที่เขาเล่นมุกแล้วก็พลาดเนี่ยก็คือขอโทษครับในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซึ่งการที่คุณจริงใจแล้วก็การที่คุณรับผิดชอบมันทำให้บาดแผลจากการที่คุณเล่นมุกไปแล้วแล้วมันผิดพลาดต่อตัวเองแล้วบางคนก็เจ็บปวดกับมุกของคุณด้วยในประเด็นนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดน้อยลงนั่นเองครับแล้วก็ทำให้คุณสามารถที่จะเข้าใจบริบทแล้วก็มาดูตระหนักรู้อีกทีครับว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไงบ้าง ทำให้คุณสามารถแก้ไขให้มันถูกต้องได้ครับสุดท้ายครับถามว่าอารมณ์ขันเนี่ยทำไมถึงเป็นอาวุธลับในการใช้ชีวิตครับจริงๆบท เจ็ดจุดห้า เนี่ยจะมีการพูดถึงหลายอย่างเลยแต่ว่าผมสรุปอย่างนี้ครับเขาก็มีการพูดถึงค่อนข้างยาวนะแต่ว่าผมจะสรุปอย่างนี้ครับว่าอารมณ์ขันเนี่ยมันช่วยทำให้เรามีความกล้าหาญเนาะการทำให้เรามีความจริงใจทำให้เราอยู่กับปัจจุบันครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความรักที่มากขึ้นซึ่งตรงนี้เองคือข้อดีนะของอารมณ์ขันที่เราสามารถที่จะทำให้มันเป็นอาวุธลับในการใช้ชีวิตผมคิดว่ามันไม่ได้แต่เรื่องของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรอกแต่ว่ายิ่งในเรื่องงานเนี่ยจริงๆแล้วถ้าคุณมีอารมณ์ขันคนในองค์กรรู้สึกว่ามันไม่เครียดคนเป็นผู้นำที่ดีลูกน้องก็อยากที่จะเข้ามาปรึกษาด้วยตรงนี้เองผมคิดว่ามันทำให้บริษัทหรือองค์กรของคุณเนี่ยเดินหน้าไปได้ด้วยที่ทุกคนเนี่ยรู้สึกมีความสุขนั่นเองครับ คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับเรื่องของ Humor Seriously ครับวิชาอารมณ์ขันจากคอร์สหลักสูตรของ Stanford Graduate School of Business ครับใครชอบอยากให้ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญนะครับ หรือว่าใครที่ฟังคลิปนี้จบเนี่ยมาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับอยากฟังความคิดเห็นจากทุกคนครับแล้วก็มีอะไรที่อยากให้เราปรับปรุงสามารถบอกในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ช่องของเรา Dear Book หนังสือที่รักของผมคงลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ